และปีนี้ค่ะเป็นปีมหามงคลนะคุณทรงพลคุณผู้ฟังทางหน่วยงานภาครัฐบาลเองก็มีการจัดมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ครับ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะแล้วก็ชวนพี่น้องประชาชนนะคะร่วมกันนะคะไปชมค่ะ ยี่สิบหก ริ้วขบวนตระการตราเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านก็ได้ออกมาเอ่อกล่าวถึงงานนี้นะคะว่างานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ยจะจัดขึ้นนะคะงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคมค่ะที่บริเวณท้องสนามหลวงเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการนะคะเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทยซึ่งกิจกรรมนั้นจะประกอบไปด้วยพิธีบวงสรวงเทพพยดาค่ะในวันที่ เก้า กรกฎาคมแล้วก็จะมีพิธีเปิดงานเนี่ยวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจะมีการจัดริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ ยี่สิบหก ขบวนด้วยกันทั้งนี้ค่ะองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมกนั้นได้มีการจัดรถนะคะให้บริการรับส่งฟรีระหว่างเวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะโดยจะให้บริการ ห้า เส้นทางด้วยกันนะคะเส้นทางแรกอนุสาวรีย์ชัยถึงสนามหลวงค่ะเส้นทางที่สองวงเวียนใหญ่ถึงสนามหลวงเส้นทางที่สามสายใต้ใหม่ถึงสนามหลวงเส้นทางที่สี่หมอชิดถึงสนามหลวงนะคะและเส้นทางสุดท้ายเส้นทางที่ห้าสนามหลวงท่าเตียนท่าช้างค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปร่วมชมงานในครั้งนี้นะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า หนึ่งเจ็ดหกห้า ค่ะ
ครับ